รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Healthy Journey by BDMS เที่ยวสนุกสุขภาพดีกับ BDMS
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่การเที่ยวสนุกสุขภาพดีไปกับรายการ Healthy Journey by BDMS กันแบบนี้ทุกสัปดาห์ค่ะ แล้ววันอาทิตย์นี้นะคะ เราอยู่กันที่เมืองพัทยา เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก และสาเหตุที่ตุนเลือกมาพัทยาในช่วงนี้นะคะ ก็เพราะว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้คือช่วงของการเฉลิมฉลองให้กับความหลากหลายและเท่าเทียมในเทศกาลไพรด์ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งที่พัทยานะคะก็เรียกว่าน่าจะเป็นเมืองอันดับต้นๆของโลกที่มีการเฉลิมฉลองงานไพรด์อย่างยิ่งใหญ่ คือตอนนี้บรรยากาศในเมืองพัทยาเนี่ยเต็มไปด้วยสีสันหลากสีของธงสีรุ้งการประดับตกแต่งที่ต่างๆนะคะ คือมันเป็นการร่วมเฉลิมฉลองกันไปทั้งเมือง และแน่นอนว่าตุนมาถึงเมืองพัทยาแล้วตุนก็จะไม่เฉลิมฉลองเทศกาลนี้คนเดียวเพราะว่าตุนจะมีเจ้าบ้านมาร่วมเฉลิมฉลองกันเราด้วยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มต้นกิจกรรมแรกตุนขอเรียกกิจกรรมนี้ว่าหาด hopping ค่ะ ตอนนี้นะคะตุนพาคุณผู้ชมมา hopping กันที่แรกที่หาดที่เรียกว่าเป็นภาพจำของพัทยา เป็นที่ที่เรียกว่ารวบรวมพลังงานคนคึกคักคึกคักเอาไว้แบบ แค่เห็นเราก็รู้สึกสนุกรู้สึกมีชีวิตชีวาแล้วนะคะแล้วก็ตลอดแนวทั้งชายหาดเนี่ยเราก็จะสามารถเช่าเตียงมานั่งเนี่ยพักผ่อนสบายๆตุนก็เลยเลือกกิจกรรมที่ตุนชอบที่สุด นั่นก็คือการอยู่เฉยๆอ่านหนังสือแล้วก็นี่ มี น้ำมะพร้าวให้เราจิบด้วยโอ้ชีวิตดีๆที่หาดพัทยาค่ะ ส่วนทางใต้ของเมืองพัทยานะคะ อีกนิดเดียวถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเขตสัตหีบละ ตรงนี้เนี่ยชื่อว่าหาดจอมเทียน หาดจอมเทียนเนี่ยคนก็จะรู้จักกันว่าเป็นหาดที่มีโรงแรมตั้งอยู่เยอะนะคะ โรงแรมสี่ดาวห้าดาวก็ตั้งเรียงกันไปตลอดยาวทั้งชายหาดเลย ตรงนี้จะเหมาะกับคนที่ชอบความเงียบสงบ ชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ตูนตั้งใจว่ามาตรงนี้ตูนก็จะหามุมที่บรรยากาศดีๆ กินอาหารมื้อเล็กๆ เพราะว่าเดี๋ยวเรายังมีอีกหลายที่ที่เราต้องไปค่ะ อาหารกลางวันตูนตอนนี้นะคะก็คือมีแซนด์วิช ที่ชื่อว่ายูนิคอร์นแซนด์วิช แซนด์วิชแบบเหมือน grilled cheese ก็คือเป็นแบบชีสย่างนะคะแล้วก็เวลาแกะออกมามันก็จะแบบนี้นี่อ่ะยืด อืมอร่อยคิดเยอะ ส่วนเครื่องดื่มของเรานะคะ ก็คงยังไม่หลุดธีม นี่คือ Pride Passion ข้างล่างเป็นสีน้ำเงิน ตรงกลางเป็นน้ำแคนเบอรี่ออกสีแดงๆ พอมันผสมกันก็จะกลายเป็นแบบไล่เฉดขึ้นไปม่วง แล้วก็ข้างบนเป็นโซดา ชื่นใจ แล้วมาต่อกันที่ของหวานนะคะ ของหวานเราก็ยังคงคุมธีมอยู่ที่สีรุ้ง กินแล้วก็ต้องกินให้ครบความหลากหลาย แล้วก็เอาเข้าไปอย่างเท่าเทียมกัน คือแต่ละหาดในพัทยานะคะ ก็จะมีจุดเด่นมีไฮไลท์ที่แตกต่างกันไป แต่ว่าถ้าพูดถึงว่ามุมไหนที่ถ่ายรูปสวยบรรยากาศดีคือแบบโพสตรงไหนก็ ทำให้เราดูดีนะคะ ตัวแนะนำตรงนี้เลยนี่คือหาดดงตาลนะคะ จะเป็นหาดที่อยู่ระหว่างหาดพัทยาใต้กับหาดจอมเทียนค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน ดีค่ะ ตอนนี้ตุ้มพาคุณผู้ชม hopping หาดมากันที่บริเวณที่เรียกว่าเป็นย่านนาเกลือนะคะ ตุนเข้าซอยนาเกลือ สิบแปด มาเข้ามาก็จะมาเจอกับภาพของชายหาดในพัทยาที่เราไม่คุ้นตา เพราะว่าปกติเราจะเห็นนักท่องเที่ยวเยอะเห็นโรงแรมเห็นร้านอาหารนะคะ แต่ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นเหมือนจุดรวมของกลุ่มชาวประมงพื้นบ้าน ตูนมาที่หาดนี้หาดวงอมาตย์ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบกินอาหารทะเลสดๆ แล้วก็ราคาไม่แพงคำว่าสดที่ตูนว่าเนี่ยคือ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วไปไปดูกันข้างหน้าค่ะ เห็นไหมคะ อย่างที่ตุนบอกสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว น้องยังว่ายน้ำอยู่เลย ตรงนี้คือร้านที่ชื่อว่าซาชิมิหาดลับ มีทั้งปลาหมึก มีทั้งหอยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแหล่งรวมของทะเลอ๋อ
ครับ
ตรงนี้เรียกกลุ่มประมงวงอมาตย์อย่างอย่างพี่หนูก็คือเป็นชาวประมง
ใช่ ใช่ครับ
เป็นตลาดซาชิมิ market เล็กๆ ซ่อนอยู่ในมุมหนึ่งของหาดวงอมาตย์นะคะ ตรงนี้คือ เป็นชาวประมงกันทั้งหมดเลย
ทั้งหมดครับ
อือหือพี่หนูแนะนำแล้วกันอ่ะเป็นซาชิมิปลาหมึก
อือฮึ แล้วก็เป็น burn ไฟก็ได้ หมึกน็อกนี่คือเดี๋ยวเรา burn เป็น burn สุก
อ่าโอเค
มันจะหอมกว่าย่าง
ได้ตื่นเต้น ได้กินของสดแบบสดจริงๆเลยนะคะแล้วก็ได้มาเห็นวิธีการทำของที่แบบปกติก็หากินในร้านอาหารเนี่ยจะไม่ค่อยเจอหอยจอบหอยมะระซะเท่าไหร่แต่ว่าโอเคอย่างปลาหมึกซาชิมิอย่างเงี้ยก็จะมีทั่วๆไปแต่ว่าที่ตุนตื่นเต้นก็คือราคาห้ากล่องนี้ตุนมีตั้งแต่หมึกกล้วยซาชิมิหมึกหอมซาชิมิหมึก burn ไฟมีหอยจอบซาชิมิแล้วก็หอยมะระซาชิมินะคะห้าอย่างหกร้อยห้าสิบบาทเป็นไปได้ยังไงแล้วก็มีน้ำจิ้มให้สามแบบก็คือวาซาบิมีโชยุแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยก็นั่งกินกันตรงนี้ชมวิวหาดวงอมาตย์มองไปก็เนี่ยเห็นชาวประมงบางคนก็เอาเรือลงตอนนี้ก็มีเพราะว่าในช่วงนี้ก็น้ำขึ้นเนี่ยพัทยาก็มีแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเวลามาเที่ยวพัทยานะคะลองแบบ ซอกแซกไปเรื่อยๆเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆยังมีอีกหลายมุมที่ตุนเชื่อว่าหลายคนก็ยังไม่เคยเที่ยวไม่เคยรู้จักเหมือนกันจิ้มจิ้มนิดนึงจิ้มนิดนึงวาซาบิ หวานกรอบ ดี อ่ามาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน ก็ไม่จิ้มยังได้เลยนะคะเพราะมันสดมากไม่คาวเลยอืม นี่นะคะนี่คือลักษณะของเอ็นหอยจอบ เอ็นหอยจอบเนี่ยคือเนื้อมันกำลังมันกำลังหนึบหนึบกำลังพอดีเอาเป็นว่าตุนอธิบายไม่ถูก แนะนำว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะขับรถมาพัทยามาที่หาดวงอมาตย์นะแล้วก็มาเจอกับกลุ่มประมงพื้นบ้านหาดวงอมาตย์นี้แล้วก็มานั่งกินกันสดๆตรงนี้เราจะได้รู้ว่าหอยจอบหอยมะระแล้วก็ปลาหมึกซาชิมิสดๆมันอร่อยขนาดไหนในราคาที่ไม่แพงแล้วก็ยังได้สนับสนุนชาวประมงพื้นบ้านด้วยค่ะ